ขอบคุณครับเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะครับช่วงเวลา ความสุข ของซิงคูล่า กับคุณนะฮะก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่วันนี้มาดูไม่ว่าจะเป็นมาดูเราหรือว่ามาดูพี่โดมมาดูลิปตานะครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณ เนสเล่แล้วก็ เอฟ เอ็ม วัน ด้วยอย่างที่บอกที่จัดกิจกรรมให้เราได้มา ฟิต ไม่รู้ฟิตกันหรือเปล่านะ ฟิตไหม โอเคฮะก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆขอเสียงให้ ตัวเองหน่อยเร็ว โอเค ถึงแม้ว่าที่นี่ไม่มีเจ้าป่าเจ้าเขาเหมือนทุกทีนะแต่ว่า เจ้าที่ได้รับรู้แล้วขอบคุณมาก
ผมเห็นเสือหนึ่งตัวฮะ
นะฮะ เสือ
จะมอบให้ใครฮะให้พี่สิทธิ์หรือเปล่าฮะ
ถ้าไปถามอย่างนี้แล้วถ้าเขาไม่ได้ให้เราสองคนอ่ะ
ก็ ก็เอาไว้ก่อนเราไปให้คนอื่น
อ๋อ
เขาอยากให้เอาให้เลยว่ะ
โอเค ขอบคุณ